สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในหน่วยคมนาคม โดยคุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในเรื่อง การคมนาคมทางน้ำ สำหรับการคมนาคมทางน้ำจะเป็นการเดินทางทางแม่น้ำลำคลอง หรืออาจจะเป็นทางชายฝั่งทะเลและมหาสมุทรนะคะ ถ้าหากว่าเป็นการขนส่ง จะเป็นการขนส่งที่มีราคาถูกที่สุด ส่วนมากจะใช้ขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักมาก และไม่ได้ต้องการความรวดเร็วมากค่ะ สำหรับยานพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางทางน้ำจะมีหลากหลายรูปแบบ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียกว่าเรือนะคะ แล้วเรือมีเรืออะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เรือหางยาว
ใช้เครื่องยนต์เคลื่อนที่ด้วยตัวเอง ปัจจุบันเรือหางยาวส่วนใหญ่มักใช้ส่งนักท่องเที่ยว และมีการแข่งขันเรือยาวในบางจังหวัดด้วยค่ะ
เรือสำเภา
มีจุดเด่นที่ใช้ใบแขวนชนิดที่มีพรวนใบ มีลักษณะคล้ายพัดขนาดใหญ่ เนื่องจากต้องอาศัยลมค่ะ แม้ว่าปัจจุบันจะมีเรือสำเภาบางลำจะติดเครื่องยนต์แล้วก็ตาม
เรือดำน้ำ
เป็นเรือรบที่ปฏิบัติการอยู่ใต้ผิวน้ำ สร้างจากเหล็ก แต่ก็มีความสามารถในการเคลื่อนที่ใต้ผิวน้ำ ถูกใช้ในการสงครามและการค้นคว้าสำรวจใต้ทะเลค่ะ
เรือบรรทุกสินค้า
เป็นเรือที่ใช้สำหรับการบรรทุกสินค้าทั่วไป ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าใดสินค้าหนึ่ง ส่วนกล่องหรือว่าตู้ที่เด็กๆเห็น เราจะเรียกว่าตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ มีสินค้าอยู่ด้านใน
เรือใบ
เป็นเรือชนิดหนึ่ง จะใช้ผ้าใบซึ่งติดอยู่กับเสากระโดงเรือ กินลมในการเคลื่อนที่ ปัจจุบันมีการแข่งขันกีฬาเรือใบด้วยค่ะ
เรือประมง
เป็นเรือกลไฟขนาดใหญ่ที่ใช้จับปลาในทะเลลึก มักมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการจับปลา แช่ปลา และทำปลาด้วยกรรมวิธีต่างๆ อยู่ในทะเลได้หลายๆสัปดาห์ค่ะ
เรือรบ
คือเรือที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการสงคราม บรรทุกทหาร อาวุธหรืออุปกรณ์ต่างๆ ของไทยเราก็มีเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ค่ะ และเรือสำราญค่ะ เป็นเรือขนส่งผู้โดยสารที่มีจุดประสงค์ด้านการพักผ่อนและความบันเทิงเป็นหลัก เรือสำราญมักจะล่องเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 2-3 วันค่ะ โดยเราจะไม่ได้แวะพักที่ไหนนะคะ เรือสำราญมักจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า โรงแรมลอยน้ำ เพราะว่ามีพนักงานคอยให้บริการ และมีอุปกรณ์สถานที่ต่างๆ ให้บริการอย่างครบครันภายในเรือค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเรือสำราญ Seven Sea Explorer ค่ะ เป็นเรือสำราญที่สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง 750 คน ภายในเรือสำราญก็มีทุกอย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม โรงภาพยนตร์ ห้องสมุด ร้านอาหาร และอื่นๆอีกมากมายค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของการคมนาคมทางน้ำ แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม เด็กๆอย่าลืมรอรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ